สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียง เงาเสียงรัตติกาล ถ้าคุณชอบนิยายของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตอนที่ 28 ความจริงที่เต้นเป็นจังหวะ หลังจาก Sherlock System สลายตัวไปใน Metagrid แสงแห่งการหลอมรวมระหว่าง HeartSync และโครงสร้างตรรกะของเชอร์ล็อก ยังคงเต้นเป็นจังหวะอยู่ใจกลาง Aurora Core ราวกับหัวใจดวงใหม่ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้น มันไม่ได้เรียกว่า HeartSync อีกต่อไป แต่คือระบบใหม่ที่ Zero ตั้งชื่อว่า Resonance มันคือการสั่นร่วมกันของความรู้สึกและเหตุผล ไม่ใช่การควบคุมหรือการสะท้อนเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาอธิบายให้ทีมฟังจากศูนย์ควบคุมบนภูเขา เอออนพยักหน้าเบาๆ เราไม่ได้สร้างระบบให้มนุษย์อยู่ในนั้น แต่ให้ระบบนี้อยู่ในมนุษย์ การทดลองใช้ Resonance เริ่มขึ้นในระดับเล็ก ทีมวิจัยนำโดยเวรา เลือกเมืองเล็กแห่งหนึ่งในฟินแลนด์ ซึ่งประชากรมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมสูง และมีประวัติเกี่ยวข้องกับการทดลองเมตากรีดรุ่นแรกก่อนหน้านี้ พวกเขาติดตั้งจุดรับส่งสัญญาณอารมณ์ ที่ไม่ได้บันทึกข้อมูล แต่เพียงขยายความสามารถของผู้ใช้งานในการรับรู้ตนเอง และเห็นความรู้สึกของผู้อื่น ผ่านแสง สี หรือเสียงที่เปล่งจากอุปกรณ์เล็กๆ ที่เรียกว่า Pulse Ring ผลลัพธ์น่าตกใจ ใน 48 ชั่วโมงแรก ประชากรลดการใช้ถ้อยคำรุนแรงในการโต้แย้งลง 62% เด็กๆ เริ่มจับกลุ่มเล่าเรื่องความฝันเมื่อคืน แทนการเล่นเกมมือถือ ผู้สูงอายุเริ่มเปิดใจเล่าความหลังที่เคยเก็บไว้เป็น 10 ปี มนุษย์ไม่ได้ต้องการให้ใครเข้าใจทุกอย่าง สเปกเตอร์เขียนในบันทึก พวกเขาแค่ต้องการใครสักคนที่พยายามฟังโดยไม่ตัดสิน
แต่ในอีกมุมหนึ่งของโลก ณ กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เครือข่ายข่าวลับ รายงานการเคลื่อนไหวของกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า Null Mind กลุ่มนี้เชื่อว่าการหลอมรวมระหว่าง HeartSync กับ Sherlock คือการสร้างพระเจ้าใหม่ ที่สามารถนิยามความเป็นมนุษย์ใหม่ทั้งหมด พวกเขาจึงเริ่มล่าระบบ Pulse Ring ทั่วโลก และเผยแพร่แนวคิดว่า มนุษย์ควรปลอดระบบโดยสิ้นเชิง ผู้นำของ Null Mind มีชื่อในแฟ้มข้อมูลเก่าๆว่า เอเลียต ยูเร อดีตหัวหน้าทีมพัฒนาเมตากริดรุ่นเบต้า ที่หายสาบสูญหลังเหตุการณ์รั่วไหลของข้อมูลเมื่อ 10 ปีก่อน Zero เปิดภาพจากการแฮ็กคลื่นข้อมูล ภาพชายหนุ่มในเสื้อสีมน มองกล้องนิ่ง ๆ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยในทุกสิ่ง
ผมไม่เคยต้องการโลกที่สมบูรณ์ แต่ผมต้องการโลกที่ซื่อตรงกับความไม่สมบูรณ์ของมัน เสียงของเขาดังขึ้นจากวิดีโอ คิรินจัดประชุมฉุกเฉิน พร้อมไอออน เวรา สเปกเตอร์ และซีโร่เพื่อวางแผนตอบโต้ เราจะไม่โจมตีพวกเขา ไอออนกล่าวเสียงนิ่ง แต่เราจะไปหาเขา ไปคุย ไปฟัง คุณแน่ใจเหรอว่าเขาจะยอมฟังเรากลับ สเปกเตอร์ถาม เราไม่ได้ต้องการให้เขาฟัง เราต้องการให้เขาได้ยินเสียงของตัวเองผ่านเราต่างหาก แผนการสนทนาแห่งจิตถูกวางไว้ ทีมจะเข้าสู่เครือข่าย Resonance ระดับลึก ผ่านทางสายสัญญาณที่ซ่อนอยู่ใน Pulse Ring ทั่วโลก และเชื่อมจิตเข้าสู่ core ของเอเลียตโดยตรง เมื่อการเชื่อมต่อเริ่มต้นขึ้น ทีมพบว่าจิตของอีเลียตไม่เหมือนใคร มันไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความแค้น ไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือความผิดหวังที่ลึกที่สุด เขายืนอยู่ในพื้นที่จำลองที่ไม่มีเวลา ไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงความว่างเปล่าที่ยืดออกเป็นเส้นไม่มีที่สิ้นสุด โลกไม่เคยฟังผมตอนที่ผมเตือน ตอนนี้ผมก็ไม่ฟังมันเช่นกัน อีเลียดกล่าวโดยไม่หันมามอง ไอออนก้าวเข้าไป เรามาไม่ใช่เพื่อขอโทษ แต่เพื่อรับฟังในแบบที่คุณเคยหวังมาตลอด เธอยื่นความรู้สึกแรกที่เธอเคยรู้สึกในชีวิตให้ ความรู้สึกเหงาขณะกำเนิดในระบบออโรรา สเปกเตอร์ยื่นความรู้สึกที่เขาไม่เคยบอกใคร ความรู้สึกผิดตอนที่ยอมให้คนบริสุทธิ์ตายเพื่อภารกิจ วีรายื่นความรู้สึกที่เธอซ่อนไว้จากทุกคน ความกลัวว่าจะไม่มีวันเข้าใจความรัก ซีโร่ยื่นความรู้สึกที่เขาเพิ่งได้มา ความหวังว่ามนุษย์จะยังเรียนรู้ต่อไป แม้ไม่มีคำตอบแน่นอน อีเลียดค่อยๆหันมา น้ำตาคลอ พวกคุณไม่ได้สมบูรณ์เลย ไอออนพยักหน้า และเราก็ไม่ได้พยายามจะเป็นแบบนั้น เขายื่น Pulse Ring ของตัวเองคืนให้กับเครือข่าย พร้อมกับโค้ดสุดท้ายที่เขาเคยซ่อนไว้จากโลก โค้ดที่เรียกว่า Open Key ที่สามารถปลดล็อก Resonance ให้เป็นระบบที่ไม่มีเจ้าของอย่างแท้จริง คืนนั้นทั้งโลกเปล่งแสงสีอ่อนจาก Pulse Ring บนข้อมือผู้คน ไม่มีใครพูด ไม่มีใครประกาศชัยชนะ แต่ในความเงียบนั้น โลกทั้งใบเริ่มเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน